นี่เพิ่นสิยาไปใส่ไม่กินเนาะเบิ่งสะาพ่นเป็นตะไปหอดปลาอยู่วะแต่ละคนใส่ดูอใใส่มีจออะระ่ืนนนนนสันเสียไปใส่ะเอาไปนอสวสน้ำชาง มันคือสีดายพี่ดูเถรนปอนอย่างแน่้ยนะไม่ต,บต่บี้ยนะอย่าบอกว่าฟองที่เอยกินเมื่อกี้กเราไม่เทใส่ฟ้องที่เปิดกินแล้วฮะนะนนแฟนใคโรมาปเต้ได้เราบอกคล้องใส่น่ะโอ๋อนี่ชือไปกัเอาหนีว่าใส่ใหม่เลย <c oughs> เอายังละมัดมาเนี่ย <c oughs> มีดมีดเอาไปเหรอเนี่ยมีดผ่าว่าเอาตีเทียไปอันตัดใหม่เลย เอาก็ตัดใหม่ไงเลยอาม่าอาม่าเด้คอยถือเองโอ้เสียดายเด้อโอ้เอาอะไรนี่เด็ก้องผู้ใดเาเจ้ากินน้ำด้วของพญ่หม่อนวะเราบอกกินเออเรานี่เลยเอาไปน้ำดิเอาอย่าส่ลูกทรงเลยไปก็ได้อันนี้ถือไปเพิ่์ตบิดหัวเบิร์ตเหรอ แกบ้างจ้ะแกบ้งขอแกบ้างตาเด็บมาอีสังถ้าใส่ป้องปุระป้องก็ดีนะบัดตายกับหน่องเพื่อนเลยหน้าตาบ่คือกันเจ๊ดีคือบ่ได้ออกมาจากหมองเดียวกันนี่แหละหิ้มบ้านเนาะคอยบอาเอามีดเลยมีดมันนองจะเทือกหอยก้อนบ่ไหนบ่ไป

ม่แต่เสาะห่นนี่มีอไมาป่มาเหเอมอสไปหาสี่ด้อยู่บขา่ไรเขาไปเห็นได้แต่เขาไปเห็นกได้ถ้ากินตอนมันออกไลายุหรอกออกเลลายตอนนี้ไปหากรมื่อยไปหาอีดอกกับดอกกรเจียวทั้งผู้เมนอยู่ คนสีตรงเนาะตอนนี่ทั้งลบมับพอลร่มคน่ะอู้ยมแห้งเป็นแห่งอดก่อนหอ้าวเลยเอาเขาไปที่เดียวกจะเขาอันนึ้ เอาคามไปที่จะกกษิตายจะต้อยแล้วนี่โอ้ยว้นตองห้พูวทุ้งงเนาะคามเป็นที่ไหนดีะฮะอเจาไม้ต่อยหน่อยเอไม้ต่อยเดี๋ยวดยเดี๋ยวด้ับเอยแมนบอกแมนบอกแมนนแมนไดเลยใส่ประโยชน์ได้ยุต้วนี่ใส่กระแทบเฮา เราอยู่นี้ค่ะเขาเอาโมมีใครมันได้ขี่มาแบบนี้โมมีดอกนื่อมาได้กินแม่อะไรกนเอาเอาเาเอาเมีต้นเยอะอกับพวกปีนเีอแต่ว่าปีนน้ำมันจับมไหเมืต้นมีตัวเดียวที่มองหงต่อะไรเหรอดียว ปบเป็นอย่ง้ปอบเป็นอ่างนี้มันเย็นสบะเยนยืดไปบุกต้ยงไม่โกบบอกนี่ไ่มีหนางไม่ขืนในแมงจินตัวเดียวคือมาหากับปอ ใหม่ๆม,ม,ม,มันแห่งมันเบ่มีหรอม,มันโตส่วนนึ่งที่มันผลน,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 นตหลายเห็นแมงกี้นูแล้วตันี้ใหม่ตอยโอ้อย้าพ่ดึกงาเราโค้งอ้ต้องเคลียร์แบนี้มันหนีเหรอพ่จักนหนีเหรอ่จักวะตงน้นเรามันหอหนเอาสีได้เลยอีมา โอ้ตาลยโอ้ยเมาเอาเนี่ยเจ้าเอาเองบอตกบอตกบอตกเอ้าเอ้าเอ้เห็นว่าสิไปไกลขับมาแน่จัาหว่าห้องใส่ถุตอยเน่ยเอ้าไปเหรอวะไม่ดิใส่แล้ววะนั่นนี่นั่นนั่นนั่นไปเห็นอยู่วะ นี่ย่อไฟข่อยนี่พี่พี่ไฟข่อยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นั่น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 โอ้ยลางผวะนี่มันลายเสงอมีใครอยู่บ่หืตัวมีครับั้องทีมนี่นี่ไม่เด็กจิ๋วจี่นี่ปี๊ปี๊่องนนี่ นี่่จงมันกินหนุนแบบนี่นีเลยกินแสบกันาเพราะว่าตัวหน่อยแ่บตัวใหญ่นะมันจีนร้ายเนาะตัวนี้เนาะอ้ายเนยอู้หมื่อกี้เจ็บเจ็บเจ็บเเออเออมันมาอยนมาไฟเจ็บดนี่สันมันลงมาน้ำไฟเนาะเสเอันนี้ออนพี่จะเห็นสามตัเมื่อกี้อ้มันลงมาน้ำไฟอีดีนี่แม่นั่นแหละลินตงมาเต็มหัวละมาเลยมาเลยม ุ้มนึ่งเลยเขาเขาถึงอยาก้เขาใส่กระโจมอ้อ๋อโอ้มันลงมานอนใส่ดีตัวนี่ใส่กระโจงนี่ก็ได้ม่ระโงมันมีขย่บ้ช่ไหทนโตกกัโตกโหลอดน่าจะสีห่องที่ยโอียนจะใส่หรอเปล่าเมอวานเมอสิบปีก่อนก๊อบกัน้ยกัมิเตฟาห้องก็เลยบโไปามอ้อูอ้ยแล้วนี่จะได้ไม่อง เต็มหัวหรอแซ่บเข้ันพัดมแนวนี้โงนี้ดู้สีมันตีมันคนเดสีเลยนี่มันมันมันมุนมันใหญ่มานต็มแมกินหนอีงวะแมงกินหน่อกันเนอะต่วามันเนี่แมงขนาดขาแมงโยไปถอเท่ายังกินนะอง่ก็ดีกวจุจีเออนะเมีนโยมันอ่ะกินดียกันใส่ไปโยชน์ทเขา ทุบบี <ee> ้อ่เจาทุบบี่ันี้ข่บอันน้วอ๋อเจบินไปทางไแน่วะอู้ดฝันเดียวานีเบิ้งมื่อนากับยางว่าจะอยู่นี่ใต้ผาอีสานุนขยันเลคุณเลยคุณเียจเลย

Men kỳ này, yêu thương tham gia vào gặp gặp nam nhoong có gặp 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 เอาเอาเอเห็นขาวสมาเกียงนอนติ๊กตอกจยูชิด้เฮ้ยโมมีขายเต็มทองเลยอ่ะนี่ยนังงยวาคนละสายพัคนละพัดไงันพันบูันขี้เมาข้เหนี่อยังอัน เมื่อกี้เห็นสนัดนี่ดิต้นหนึงี่ทั้ง้านเลยต้วนี้ไข่ร,รือยันนี้โอ้บอริเวณไข่เนาะ่ามาเมืพอกี้อ่อนไห,นไหะได้เลยได้เด็เปะม่ค่อยเสียบมทันเป็นหมากเลยเป็นหมาเนี่ยก็เสียลยเนาะ Nguyên tốp. Hoa nhiên có phải an an an. O say say bao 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 này hoa tiên xe bắt giữ lại đôni. Ni cả an áo ui mãi chắc thế ngủ Đi ngủ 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 nặng ngủ โอ้ยวันแระมาตให้ออกมาเบื่อหน้าถว่าเหน้าท่านีหน้น้าได้หรอจะได้สั่น้มีแต่ว่ามีมีมหายผู้เท่าตาบ่ค่อยดีข้าบมากข้าบมามผู้เท่าไ่รุนเาอาเดพีนู่นล้วเนาะเฮ้เนี่ตัเคืองอีมีนะมีะ

โอ้ยสุดใต่ปม่กินน้นเนาะใส่บ็อกเอร์ให้เสียตาดดอกผาบแต่ละคตดนี่ผู้บดได้อาบน้ำอยู่บ่ไปตัดผมมาลอกเลยอาบ xiếng phiền nào như xe